ขวัญใจนายตำรวจ 5 ดาราสาวคนดังในวงการ มีแฟนเป็นตำรวจ กลายเป็นสาวที่ตรงสเปคของเหล่าหนุ่มๆตำรวจกันเป็นอย่างมาก จะมีใครบ้างไปดูกันเลยจ้า อันดับที่ 5 แพท ณปภา เริ่มเปิดกันที่ข่าวสุดเซอร์ไพรส์ไม่นานนี้สำหรับนักแสดงสาวพิธีกรคนดังอย่างสาวแพท ที่แม้เธอนั้นจะกลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว แต่ความฮอตของเธอก็ไม่ส่างเลยจริงๆ โดยเฉพาะกับหวานใจคนใหม่ที่ต้องบอกเลยว่าคลั่งรักสาวแพทหนักมาก ที่ได้ออกมาเปิดตัวในวันลอยกระทงที่ผ่านมา ที่จู่ๆก็มีหนุ่มปริศนากล้ามโต หอบดอกไม้ช่อโตมาตามง้อสาวแพท พร้อมประกาศชัดเจนว่าถ้าเม้นให้แฟนผมงอนอีก ผมก็จะง้ออีก แม้จะดูเหมือนว่าเป็นการประกาศชัดเจนว่านี่คือแฟน แต่ทั้งนี้ก็ต้องรอทางสาวแพทออกมายืนยันจากปากเจ้าตัวเองกันอีกที ซึ่งหนุ่มหวานใจคนนี้ก็มีนามว่าร้อยตำรวจตรีณภัทรชัยประภาหรือนาย น้องชายของดาราสาวคนดังอย่างกัจจันจีรานั่นเอง เรียกได้ว่างานดีไม่ธรรมดาเลยจริงๆ อันดับที่ 4 เจนนี่รัชนก ต่อกันที่นักร้องสาวที่กำลังเป็นคุณแม่อยู่ในตอนนี้สำหรับนักร้องสาวจากแดนใต้อย่างเจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่สถานะความสัมพันธ์รักครั้งใหม่กับนายตำรวจยิวนั้นก็เป็นกระแสที่ถูกจับตามองกันเป็นอย่างมาก โดยสามีตำรวจของเธอนั้นก็มีนามว่ามุชินยิวหรือยิวฉัตรมงคลสมแก้วนายตำรวจยศ10 ตรีปัจจุบันอาศัยอยู่ที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยเขานั้นก็เคยทำงานบริษัทมาก่อนแต่ก็ได้ลาออกมาสมัครเป็นตำรวจและเพิ่งจบการฝึกในกองร้อยที่ 3 ศูนย์ฝึกตำรวจภาค 9 ไปได้ไม่นานนี้นอกจากงานตำรวจแล้วนั้นเขาเองก็รับงานในวงการบันเทิงอีกด้วย คือการเป็นนายแบบและนักแสดงอิสระทำให้ได้มีโอกาสร่วมงานกับสาวเจนนี่และได้เปลี่ยนสถานะความสัมพันธ์กัน กลายเป็นสามีภรรยากันในที่สุด เป็นอีกคู่ที่หลายๆคนนั้นเชียร์กันหนักมากเลยทีเดียว อันดับที่ 3 หญิงแย้นนทพร ไอดอลสาวคนดังที่แน่นอนว่าพอมีแฟนเป็นนายตำรวจหนุ่มอย่างสารวัตรอุ่งแล้วนั้น ก็ทำเอาสวีทหวานกันไม่หยุด แม้ก่อนหน้านี้จะเคยมีกระแสที่เธอไม่ขอเปิดตัวแฟนเนื่องจากปัญหาส่วนตัวหลายๆอย่าง แต่ทั้งสองนั้นก็คบหากันมาเป็นเวลายาวนาน จนล่าสุดก็ได้เปิดเผยหน้าจริงมาให้แฟนๆได้เห็นกันสักทีเรียกได้ว่าหล่อสวยกันทั้งคู่และสวีทหวานกันไม่หยุด แบบนี้ทำเอาแฟนๆอิจฉากันหนักมากมายเลยทีเดียว อันดับที่ 2 แมทภีรนีย์ต่อกันที่นางเอกสาวคนสวยอย่างสาวแมทที่แม้เธอนั้นจะเคยเจอกระแสดราม่าการเป็นมือที่ 3 มาแล้ว แต่สุดท้ายความจริงก็ได้พิสูจน์และถูกเปิดเผยว่าเธอนั้นไม่ใช่มือที่ 3 แต่อย่างใดและรักกันจริงกับหนุ่มสงกรานต์อย่างแน่นอน ที่เป็นถึงไฮโซเจ้าของโบนันซ่าเขาใหญ่มีธุรกิจมากมายอยู่ในมือ อีกทั้งล่าสุดก็ได้สร้างความภาคภูมิใจให้กับครอบครัวด้วยการใส่ชุดตำรวจถือประกาศนียบัตรอยู่ที่ RPAC โรงเรียนนายร้อยตำรวจอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเรียกได้ว่าตอนนี้ใครๆก็แห่เรียกหมวดสงกรานต์กันเยอะมากมายส่วนความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นจะมีข่าวดีเร็วๆนี้หรือไม่รอชมกันได้เลยจ้า อันดับที่ 1 แพนเค้กเขมนิจปิดท้ายกันด้วยความสัมพันธ์ของนางเอกและนายตำรวจที่แฟนๆนั้นเชียร์ให้แต่งงานกันหนักมากที่สุดสำหรับนางเอกขวัญใจคนไทยอย่างสาวแพนเค้กเขมนิจที่เธอนั้นได้คบหากับแฟนหนุ่มตำรวจอย่างสารวัตรหมีแม้ปัจจุบันจะมีตำแหน่งเป็นผู้กำกับการแล้วแต่ชื่อเรียกสารวัตรหมีนั้นก็เป็นที่ใช้กันในแพร่หลายมากกว่าจึงทำให้คนส่วนมากติดปากและเรียกกันในชื่อนี้เกิดมาในครอบครัวข้าราชการและยังมีชื่อเสียงในแวดวงข้าราชการมากอีกด้วยทำให้หลายๆคนอิจฉาสารวัตรหมีหรือพี่หมีของสาวแพนเค้กกันเป็นอย่างมากที่ได้เป็นคนคุมหัวใจของแพนเค้กเอาไว้ได้น่าอิจฉาไม่เบาเลยจริงๆ